OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับวันนี้รายการนี้นะครับทางคงทำหน้าที่นะครับเปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดธุรกิจทุกประเภทครับจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าทางสยามธุรกิจแชนแนลนะฮะช่องนี้มีแรงบันดาลใจดีๆและความรู้ดีๆในการที่จะทำมาหากินและประสบความสำเร็จเชิญครับคุณกิ๊กซี่
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่นำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านนะคะ ลึกลงไปในคำว่า impossible นั้นคือคำว่า I'm possible ความผิดพลาดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จค่ะ
อืมเราจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นหรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคิดนะ
ค่ะ
และมุมมองเนี่ยนะฮะอ่ะโอเคเหมือนกับคนนี้ฮะเขาเชื่อว่าทุกอย่างที่เขาคิดเนี่ยสามารถเป็นไปได้เพราะว่าเขาเป็นดีไซเนอร์
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์
ครับ
นะฮะคุณสามารถที่จะคิดตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกประเภทขอให้มีมีงบประมาณมามีความต้องการที่ชัดเจนมาถูกไหมฮะ
อ่าอ่าจริงๆแล้วเราเราทำคือเราทำในสิ่งที่เราชอบก่อน
อ่ามันเริ่มต้นจากตัวเองก่อนไม่ใช่ว่าความต้องการลูกค้ามาอย่างเดียว
อ่าใช่ เอ่อคือ
จูนให้ตรงกันให้ได้
อ่าใช่ครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่
เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับผมชื่อประภพว่องพาณิชย์นะครับเอ่อชื่อเล่นชื่อเปิ้ลฮะ
อืม ครับคุณเปิ้ลเหรอฮะ
ครับ
ชื่อคุณหวานกว่าบุคลิกคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับคุณเปิ้ลประภพว่องพาณิชย์นะฮะ คุณเป็นใคร
ครับ ก็ผมทำงานเป็นเอ่อเฟอร์นิเจอร์ดีไซเนอร์นะฮะครับก็คือมีประสบการณ์อยู่
เฟอร์นิเจอร์ดีไซเนอร์นะครับ กี่ปีแล้วครับสิบปีนะฮะ
สิบปีทำมาสิบปี ฮะ
โอ้โห
ก็คือก่อนหน้านี้ผมทำกับบริษัท
ครับ
ครับแล้วคือตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาทำของตัวเอง
อืม
นะฮะ
แบรนด์คุณชื่อว่า
Take Home Design ครับ
แปลว่า
ก็เหมือนเอางานดีไซน์กลับบ้าน
โลโก้คุณสื่อเรื่อง
ก็มันเป็นเหมือนบ้านนะฮะก็คือเหมือนกับคนเอ่อดิสดีเฟอร์นิเจอร์ที่เราทำเนี่ยก็เหมือนอยากให้คนเข้าไปใช้ในบ้านนะฮะ
อืมอ่าแล้วครับแบบนี้นะฮะเรื่องราวของเฟอร์นิเจอร์คุณเนี่ยน่าสนใจเพราะผมทราบว่าส่งออกไปขายต่างประเทศด้วย
ครับ ก็พอมีบ้างฮะคือคือแบรนด์เราไม่ได้ใหญ่มากนะฮะคือเราเพิ่งทำแล้วก็มันค่อยๆดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
ตัวเลขมันโตขึ้น โอเคครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับคนที่คิดเองดีไซน์เองแล้วก็วันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับในด้านของงานดีไซน์เฟอร์นิเจอร์นะครับตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ชามโตก๋วยจับยวนครับสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์แล้วก็สอนสูตรเบต้า เอช ดี แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลคมชัดสูง โอ พี Leather กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกครับภาพสวยตามสั่งอยู่บนงานหนังทำมือนะครับติดต่อโฆษณาติดต่อเข้ารายการตามเบอร์โทรครับอ่ะไปดูที่ PowerPoint ไปดูที่ภาพอ่ะเชิญครับอธิบายเลยนะครับแรงบันดาลใจในการที่ทำธุรกิจด้านนี้เป็นดีไซเนอร์ด้านเฟอร์นิเจอร์ทำไมจับงานด้านนี้ครับคุณประภพ
คือคือตั้งแต่เรียนนะฮะผมจริงๆผมจบ interior มาก่อนแต่นี้เนี่ยแต่เรารู้สึกว่า interior ไม่เหมาะกับเรา
ครับ
คือมันไม่จำเป็นว่าคนเรียนอะไรมาต้องทำในสิ่งนั้นนะฮะคือเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่า
ครับ ครับคอนเซปต์เวลาคุณคิดงานเนี่ยคุณคิดมีคอนเซปต์อะไรส่วนใหญ่ที่เป็น
เห็น
signature หรือสไตล์ของคุณ
ถ้าเริ่มจาก Take Home เนี่ยคอนเซปต์แรกเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเอากลับไปใช้ที่บ้านได้เอากลับไปประกอบเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็เราเริ่มธุรกิจจากที่ว่าเราทำเองคนเดียว
ครับ
นะฮะตัวงานดีไซน์เนี่ยมันก็จะเกิดจากวิธีการแก้ปัญหา บางอย่างมันไม่ได้เกิดจาก แรงบันดาลใจอย่างเดียว
ครับ
คืองานดีไซน์มันสามารถมองได้ว่าเออเราจะแก้ปัญหากับกับสิ่งต่างๆยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ
ครับ
นักดีไซน์แก้ปัญหาจากลูกค้านะฮะในความต้องการลูกค้านะครับแต่ว่าคุณต้องมีความที่เป็นตัวของตัวเองดูลักษณะคุณเป็นคนที่มี character มีความเป็นตัวตัวเองสูงเนี่ย
อ่าใช่
คุณใส่อะไรลงไปในงานของคุณครับสไตล์แบบไหน เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อย่างงี้
เออ ก็ตัวอย่างตัวตู้ข้างล่างฮะก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน แต่ว่าคืองานของเราเนี่ยมันจะเป็นงานที่เป็นงาน
อืม
solid หมดก็คือเป็นงานไม้จริงเกือบทั้งหมดนะฮะเราจะไม่ได้เล่นงานแบบไม้อัดปิดผิว
อืมครับ อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นเราเราเห็นได้งานฝรั่งเราเห็นงานต่างประเทศเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ เออเราอยากทำให้ได้สู้เท่ากับ แบรนด์ดังๆต่างประเทศนะฮะเราก็พยายามใช้งานที่แบบมีวัสดุที่ดีมีคุณภาพที่ดี
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย งานส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้จริงหมด
อืม
นะฮะแล้วเราก็อาจจะมีใส่ลูกเล่นของเรื่องของรายละเอียดของตัวสินค้าเก้าอี้อย่างตัวนี้มันสามารถซ้อนกันได้
ตัวนี้นะ
ตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
มันก็สามารถซ้อนกันได้เพื่อง่ายในการจัดเก็บ
อื
เกิดคนที่มีพื้นที่เล็กๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ม อืม
คือเริ่มต้นของ Take Home เนี่ยมันจะเป็นงานที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นงานน็อกดาวน์
อืม
ก็ลูกค้าซื้อกลับไปใช้เองที่บ้านได้ผมสามารถส่งออกต่างประเทศได้ง่าย
อื
มีโอกาสที่ลูกค้าต่างประเทศจะสนใจงานเรา
ม พอน็อกดาวน์พอง่ายต่อการจัดเก็บแปลว่ามันง่ายต่อการจัดส่งด้วย
อ่าใช่ฮะ
โอ้โหมันคิดได้สองต่อเลยนะฮะคุณผู้ชม
ก็คือ ก็คือทั้งเราก็ง่ายในการขนส่งจากโรงงานไปถึงลูกค้าจากลูกค้าไปถึงลูกค้าไปถึงผู้บริโภคอีกทีหนึ่ง
โอเค อืม
ก็คือมันก็ save ค่าใช้จ่ายตรงนี้หมดอย่าง
ครับ
shelf ตัวเนี้ยฮะมันดูเหมือนกับเป็นอันเดียวกันแต่จริงๆมันคือคนละ modular
ครับ นี่นะฮะมันแยกออกจากกันได้
ใช่แล้วตัวมันเองเนี่ยต่อ
ครับ
modular เดียวกันมันก็สามารถถอดประกอบได้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ฮะ
คุณเก่งภาษาอังกฤษไหมฮะ
ซึ่งเนี่ย ไม่เก่งครับ
อ่ะเชิญเชิญต่อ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 
แต่แต่คือแต่คืออย่างในหน้า Facebook ของเราเนี่ยคือพอดีแฟนผมเนี่ยเขาเขาเก่งภาษาอังกฤษ
อ๋ออ่ะไปดู Facebook โอเค
เพราะนั้นเราจะพยายามเขียน อ่า
อ่ะเชิญอธิบายไปด้วยเร็ว
ครับคือคือภาพหรือว่าเออ
เออเชิญครับ
เวลาคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะเราจะทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าอย่างอย่างผมเป็นดีไซเนอร์เนี่ยคือผมก็มีโอกาสได้ไปแสดงงานที่ต่างประเทศนะฮะพวกมิลานแฟร์พวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม ครับ
คือคือเราคือเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอกแต่เราเราดิ้นรน
อืม
คือเราพยายามอ่ะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นที่เราแบบคนบางคนจะรู้สึกว่าแบบต้องเก่งภาษาอังกฤษก่อนถึงจะไปได้
เออ โอเค โอเคโอเคเรื่องนั้นผมว่านะหลายๆท่านเนี่ยนะสร้าง
อืม
inspire ให้ตัวเองอยู่แล้วนะเข้าใจนะเชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจครับเวลาหมด
อืมฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present Take Home Design.
ดูภาพไปด้วย
If you are looking for a unique design of furniture guaranteed by ten years of experiences
ครับ อืม
and design is your passion, why don't you contact the number below on the screen or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ขอบคุณครับคุณประภพว่องพาณิชย์ Take Home Design ครบวงจรเลยนะฮะคิดเองออกแบบเองแล้วก็ขายเองออนไลน์และตอนนี้ขายดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่างานเขามีจุดขายที่โดดเด่นแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอให้คุณขายดีขายรวยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
OTOP ขายดี SME ขายรวย
ขอบคุณครับ